วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 29 มกราคม 2565 ครับวันนี้อยู่กันในรายการของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผม4คู่เช่นเคยนะครับคู่แรกฟูลแลมกับแบ็กพูลครับคู่ที่2ลูตันทาวเจอกับแบ็กเบิร์นนะครับแล้วก็คู่ที่3เนี่ยควีนสปาร์คเรนเจอร์เจอกับเรดดิ้งครับแล้วก็คู่ที่4นะฮะมิลวอลเจอกับเวสต์บรอมวิชมาลุยกันที่คู่แรกเลยนะครับฟูลแลมเจอกับแบ็กพูลนะครับผมเตะในเวลา4ทุ่มนะครับก็วันนี้ที่เลือกมาเตะ4ทุ่มหมดเลยครับผมทางฝั่งฟูลแลมครับจ่าฝูงของตารางนะครับวันนี้มาเจอกับแบ็กพูลนะฮะอยู่ในอันดับที่14ครับก็ผลงานในการเจอกันนะฮะล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งแบ็กพูลนะครับที่เปิดบ้านจัดฟูลแลมไปได้ 1-0 ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นในปี 2015 นะครับก็เป็นทางฟูลแลมเนี่ยที่บุกมาเยือนนะฮะแล้วก็เฉือนชนะไปได้ 1-0 ครับสถิติในการเจอกันค่อนข้างสูสีนะครับทุกท่านโอเคครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของฟูลแลมนะฮะล่าสุดเนี่ยไปเฉือนชนะสโต๊กมา 3-2 นะครับถล่มเบอร์มิงแฮม 6-2 นะฮะถล่มบริสตอลซิตี้ 6-2 แล้วก็ถล่มเรดดิ้งไป 7-0 ถือว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะครับทางด้านของฟูลแลมก็หลังจากโหลดไปอยู่อันดับ 3 มาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ขยับกลับขึ้นมาเป็นอันดับจ่าฝูงได้เหมือนเดิมก็เอาเรื่องจัดๆนะครับผมส่วนทางฝั่งแบ็กพูลนะฮะล่าสุดนะครับไปเฉือนชนะมิลวอลในบ้านมา 1-0 นะครับแพ้ให้กับฮาร์เดอร์พูลยูไนเต็ดครับ 1-2 ชนะฮาวซิตี้นะครับแพ้มิดเดิลสโบรก็ฟอร์มช่วงนี้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับชนะสลับกับแพ้นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วก็ฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของแบ็กพูลเนี่ยก็แพ้ติดต่อกันมาแล้ว4นัดนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ราคาบอลวันนี้เปิดมาที่ทางฟูลแลมนะครับต่อ 1.5 เลยทีเดียวนะครับก็ราคานี้ทางฟูลแลมเนี่ยทำเงินไป3เสียไป2นะฮะแบ็กพูลทำเงินไป2เสียไป3โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะนะครับเช็คสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฟูลแลมนะฮะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บ2คนนะครับรอเช็คฟิต2ตัวเจ็บหมดสิทธิ์นะครับเป็นคอนโกโลนะฮะอีวานกาวาไลโลแล้วก็เช็คฟิต2คนเป็นมิโตวิชกับแฮร์รี่วิลสันครับส่วนทางด้านทีมเยือนแบ็กพูลนะครับโอ้โหเจ็บเพียบเลยนะครับผมมีเจ็บอยู่7คนนะฮะมีฮัสแบร์นะครับแอนเดอร์สันครับวอร์ดฮะเวอร์ตูเจมแม็กเวลแล้วก็คาเลครับก็สภาพนักเตะวันนี้ของทางฝั่งแบ็กพูลนะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านฟูลแลมนะครับถือว่าตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงกันครบดีนะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบ็กพูลอย่างเต็มที่ครับก็ทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมก็มองว่าทางเจ้าบ้านฟูลแลมนะฮะฟอร์มช่วงนี้ถือว่าร้อนแรงจัดๆนะครับก็ชนะติดต่อกันมา4นัดรวดแล้วนะครับแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยยิงยับยับด้วยนะครับผมวันนี้ราคาเปิดที่ 1.5 นะครับก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะว่าทางฝั่งของแบ็กพูลเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนด้วยนะครับแถมหนำซ้ำนะฮะก็ยังแพ้ติดต่อกันมาแล้ว4นัดรวดนะครับในเกมที่ไปเล่นนอกบ้านนะครับผมดังนั้นนะครับเกมนี้ถ้าไปฝั่งเจ้าบ้านน่าจะอุ่นใจกว่านะครับเกมนี้ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านฟูลแลมครับผม มาต่อที่คู่ที่2นะครับลูตันทาวเจอกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับเจ้าบ้านลูตันทาวนะฮะอยู่ในอันดับที่ 10 ครับแล้วก็ทางฝั่งแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับอยู่ในอันดับ 2 รองจ่าฝูง มาดูที่การเจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งแบล็กเบิร์นนะครับที่เปิดบ้านแล้วเสมอกับลูตันทาวไป 2-2 ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเฉือนชนะได้ 1-0 นะครับผมก็คู่นี้ค่อนข้างสูสีนะฮะในการเจอกันนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับล่าสุดเนี่ยไปเฉือนชนะบริสตอลมา 2-1 นะครับแล้วก็แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 ชนะเรดดิ้ง 2-0 นะฮะชนะบอร์นมัธ FC ครับก็ถือว่าทรงดีอยู่นะฮะ5นัดที่ผ่านมานะครับชนะไป 4 แพ้ 1 นะครับผมแล้วก็ฟอร์มในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับก็ชนะติดต่อกันมาแล้ว 3 นัดนะครับวันนี้ต้องฝั่งแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับก็ล่าสุดเนี่ยไปเฉือนชนะมิดเดิลสโบรในบ้านได้ 1-0 นะครับแพ้ฮาวซิตี้ 2-0 นะฮะชนะคาร์ดิฟนะครับแพ้ให้กับวีแกนแอตเลติกแล้วก็เสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ถือว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ drop ลงมานะฮะทางฝั่งของแบ็กเบิร์นและฟอร์มในการเล่นนอกบ้านนะครับก็ยังถือว่าดูได้อยู่นะฮะ ไม่ถึงกับว่าแย่มากนะครับก็สำหรับวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่ทางลูตันทาวน์เป็นฝ่ายต่อนะฮะก็ต่อที่ปปนะครับผมก็น่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับเพราะว่าสถิติของคู่นี้นะครับในการเจอกันเนี่ยค่อนข้างสูสีนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะมีแค่รอเช็คฟิตนะครับ3คนนะครับมีแฮร์รี่คอนนิกนะครับจอร์แดนคลาร์คครับแล้วก็ซอนนี่แบดเล่นะครับส่วนทางฝั่งแบ็กเบิร์นนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ3คนนะฮะมีแบดลี่เด็กนะครับพิกเกอร์ลิงนะฮะแล้วก็โปเวดาโอคัมโปครับแล้วมีผู้เล่น1คนนะฮะที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับเป็นเบนดีอาร์สนะครับผมก็ถือว่าขาดตัวเก่งไปนิดหน่อยนะครับก็ดูโดยรวมแล้วนะครับสภาพนักเตะของทั้ง2ทีมนะฮะน่าจะพร้อมกันดีครับทางแบ็กเบิร์นอาจจะขาดแค่บางตัวนะครับผมก็สำหรับคู่นี้นะครับทางเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับส่วนแบ็กเบิร์นนะฮะ drop ลงมานะครับผมแล้วก็สถิติในการเจอกันล่าสุดเนี่ยก็เสมอกันด้วยนะครับก็ตอนนี้ทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับแม้ว่าจะอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับแต่ว่าในการเจอกับแบ็กเบิร์นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะฮะรับมือได้นะครับล่าสุดที่เจอกับแบ็กเบิร์นในการเล่นในบ้านก็ชนะไปได้นะครับเกมนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะที่จะทำได้นะครับเพราะว่าได้เปรียบจากการเล่นในถิ่นด้วยนะครับผมก็เกมนี้ผมขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับขอเชียร์เจ้าบ้านลูตันทาวน์ครับผม มาที่คู่ที่3นะครับควีนพาร์คเรนเจอร์เจอกับเรดดิ้งนะครับผมก็ทางควีนพาร์คอยู่ในอันดับ4นะฮะแล้วก็เรดดิ้งอยู่ในอันดับที่ 21 นะครับโซนท้ายตารางเลยทีเดียว การเจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของเรดดิ้งเนี่ยเสมอกันไป 3-3 นะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกัน 1 อีกเช่นกันนะครับในบ้านเรดดิ้งก็วันนี้มาเจอกันในบ้านของควีนพาร์คนะครับเล่นในบ้านของควีนพาร์คก็เหมือนว่าจะเอาชนะเรดดิ้งได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็ล่าสุดก็แพ้ไป0-1นะฮะเสมอ 2-2 เสมอ 0-0 นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางควีนพาร์คเพิ่งไปเสมอกับสวอนซีมาด้วยนะครับ 0-0 นะฮะก่อนหน้านั้นไปเฉือนโคเวนทรีนะครับก็ดูแล้วฟอร์มช่วงนี้ของควีนพาร์คเนี่ยครับค่อนข้างทำได้ดีครับส่วนทางฝั่งเรดดิ้งนะฮะโอ้โหค่อนข้างแย่นะครับแพ้ติดต่อกันมาแล้ว 5 นัดนะครับแล้วก็เสียเงินไปทั้งหมดด้วยนะฮะก็ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ควีนพาร์คต่อ 1 ลูกเลยครับผมก็ต่อค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คนักเตะนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านควีนพาร์คนะฮะมีเจ็บแค่1คนนะครับแซมแมคคัลลัมครับแล้วก็ไปรับใช้ทีมชาติ2คนนะครับผม ส่วนทางฝั่งของเลดดิ้งนะครับมีเจ็บ4นะครับอาลาลูน่านะครับฮาริโลวิก สกอตแดนนะฮะแล้วก็อีกคนนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะฮะน่าจะเป็นเตตักหรือเปล่าครับเตเต็กน่าจะประมาณนี้ครับก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนอีก2คนนะครับน่าจะเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับน่าจะยังไม่ได้ลงครับผมก็สำหรับนี้ทางเลดดิ้งนะครับก็ขาดตัวผู้เล่นไปหลายคนเหมือนกันนะครับและก็ทางฝั่งเจ้าบ้านควีนปาร์คนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับสมบูรณ์พร้อมกันดีครับสำหรับคู่นี้นะครับผมก็มองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะในช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับควีนปาร์คแล้วก็การเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรครับสถิติในการเจอกันนะฮะค่อนข้างสูสีนะครับคู่นี้แต่ว่าฟอร์มการเล่นช่วงนี้ของเรดดิ้งอะสิครับก็ทรงไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเกมนี้ผมขออุ่นใจนะฮะขอไปทางควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับน่าจะมีลุ้นได้มากกว่าครับก็สรุปเกมนี้ขออยู่กับทางเจ้าบ้านครับผมมาที่คู่สุดท้ายนะครับมิลวอลเจอกับเวสต์บอมวิชนะฮะทางเจ้าบ้านมิลวอลนะครับอยู่ในอันดับที่15ครับแล้วก็เวสต์บอมวิชอยู่ในอันดับที่5สถิติในการเจอกันล่าสุดของทั้งคู่นะครับก็เสมอกันไป 1-1 นะครับในบ้านของเวสต์บอมวิชแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับในปี 2020 นะฮะเป็นทางฝั่งเวสต์บอมเนี่ยที่มาเยือนมิลวอลนะครับแล้วก็เฉือนชนะไปได้ 2-0 ครับฟอร์มช่วงนี้ของมิลวอลนี่ฮะถือว่าค่อนข้างแย่นะฮะทรงไม่ดีเลยนะครับ4นัดที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับแล้วก็เสียเงินไปทั้ง4นัดเลยครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นในถิ่นเนี่ยก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับผมส่วนทางเวสต์บอมนะฮะฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นกันนะครับเก็บชัยชนะไม่ค่อยได้เลยนะครับผมล่าสุดก็ไปเปิดบ้านแพ้ให้กับเพสตันนอตเอ็นมานะฮะคาบ้านครับ 2-0 แล้วฟอร์มในการเล่นนอกถิ่นก็ไม่จัดว่าดีด้วยนะครับก็ค่อนไปทางแย่ซะด้วยซ้ำนะครับราคาบอลวันนี้เปิดมาที่เวสต์บอมต่อครึ่งลูกนะครับก็คู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของมิลวอลนะครับโอ้โหเจ็บเพียบเลยครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ6คนนะครับผมมีโอโจ้นะครับลีโอนาร์ดครับวอลเลสครับแบสซอซาวิลแล้วก็เดนิเอลบัลลาดนะครับเช็คฟิตมีอเล็กเพียสนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์บอมนะครับมีเจ็บ4คนมีโอเชียนะฮะดาริลไดครับคีนไบอันแล้วก็สน็อกกลาสก็ถือว่าสภาพนักเตะวันนี้ของทางเวสต์บอมนะฮะน่าจะดูดีกว่านะครับผมส่วนทางมิลวอลนะฮะมีตัวเลือกให้แก้เกมน้อยลงนะครับแต่ถ้าว่าช่วงนี้ทางเวสต์บอมเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยสิครับแล้วก็การเล่นในบ้านของมิลวอลเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะฮะก็เกมนี้ขอไปบอลรองแล้วกันครับผมคู่นี้ขอมั่นใจเชียร์ไปทางฝั่งมิลวอลนะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วยันเสมอไว้ได้ครับก็จบไปแล้วนะครับ4คู่ในวันนี้นะครับผมสรุปอีกหนึ่งรอบนะฮะคู่แรกขอเชียร์ฟูลแลมนะครับช่วงนี้ทรงดีมากๆนะครับไม่น่ามีปัญหาครับคู่ที่2เชียร์เจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับน่าจะยันทางแบ็กเบิร์นไว้ได้ครับผมคู่ที่3เชียร์ควีนสปาร์คเรนเจอร์ครับและคู่สุดท้ายนะครับไปทางเจ้าบ้านมิลวอลผมถึงแม้ว่าจะเจ็บเยอะนะฮะแต่ว่าในการเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับน่าจะพอรับมือทางฝั่งเวสต์บอมได้ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆถูกใจคู่ไหนนะฮะชอบคู่ไหนก็เลือกตามกันได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ